วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอดี สายเข้าพอดี
อ๋อ วันนี้นะคะ สาวน้อยร้อยล้านมีตัวเลขชุดสามตัวแตกมาฝากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่แรกว่าจะลงพร้อมกันทีเดียวกับครุฑแดงเลยเดี๋ยวมันจะช้าไปไงพี่ว่า
อ๋อได้ได้
จ้าช้าไปเดี๋ยวเผื่อว่าอั้นหรือซื้อไม่ทันเนาะ
ได้ค่ะ
จ้า
ก็เดี๋ยวลงมาเลยเนาะ
วันนี้ก็วันที่13แล้วนะคะ อีกแค่3วันก็จะได้รู้แล้วเนาะว่ารัฐบาลไทยงวดนี้จะออกอะไรก็ลุ้นกันไป
ค่ะ งวดที่แล้วก็เจ็บกันหนัก
ใช่ไม่ถูกเลยหลายสำนักก็ เจ็บตามๆกันไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่นะคะงวดนี้เอาใหม่ FC ก็ได้ดูได้ชมคลิปแล้วก็ให้พิจารณาเอานะคะ เพราะว่าทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เวลาเล่นก็เล่นอย่างมีสตินะคะ อย่าเล่นเยอะเด้อ
ๆค่ะ
เรามาเริ่มที่ตัวเลขของเราเลยนะคะ ของสาวน้อยร้อยล้านนะคะ ชุด3ตัวแตกใช่ไหมคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเลย โอเค พร้อมจดแล้วค่ะ
ได้ค่ะเลขแรกนะคะเป็น265ค่ะ
265
จากแล้วก็186
186
ค่ะแล้วก็ เรียกว่าอะไรหนึ่งเรียกว่ากันไว้อะค่ะ
จ้า
184กับ185
กัน 184
แค่นี้ค่ะสี่ตัวแล้วก็
กับ185ฮัลโหล สัญญาณไม่ค่อยมีเลยค่ะ
จ้าใช่ค่ะ
ชุด 3ตัว
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้ว ชุด3ตัวแตกก็คือวันนี้มี4ชุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
265 186แล้วก็ชุดกันมี184กับ185
ใช่แล้ว
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะเพิ่งได้มาเมื่อวันสองวันที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้สมาชิกก่อน
ก็คือให้ทางกลุ่มก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ265 186 184 185น่าจะไม่ตรงเลขดังหรือเปล่างวดนี้พี่ไม่รู้เลยว่าเลขตัวไหนดังอั้นงวดนี้
ค่ะ
งวดนี้พอจะรู้ไหมคะ
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะวันนี้
วันนี้งานยุ่งใช่ไหม
ใช่
พี่ก็ยุ่งเหมือนกันทั้งไม่สบาย
อ๋อไม่สบาย
ใช่ค่ะ ทั้งไม่สบายก็ไม่ค่อยได้โทรหาสำนักไหนเลยงวดนี้ คือแบบ
อ๋อ
ไม่มีเวลาด้วยแหละอลิชาก็ งอแง
อ๋อ ค่ะ
จ้า สำหรับชุดนี้ก็คือชุด3ตัวแตกนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ แต่ว่ารออีกชุดหนึ่งคือหวยซองครุฑแดง
ใช่แล้วค่ะ
ครุฑแดงนี่ก็วันที่เท่าไหร่คะ แจ้ง FC เลยค่ะ
ประมาณที่15ค่ะ
วันที่15เวลาบ่ายโมงเหมือนเดิมไหม
ประ มาณ
ฮัลโหลสัญญาณไม่ค่อยมีเลย
น่าจะประมาณบ่ายๆค่ะ ฮัลโหลค่ะ
เสียงขาดขาด
ได้ยินไหม ฮัลโหลค่ะ
จ้า
เอ อ่ะโอเค
วันที่15นะคะ ช่วงบ่ายๆก็คือเตรียมตัวรอเลยนะคะ ชุดซองครุฑแดงจะมาวันที่15เหมือนเดิมนะคะ ก่อนหวยออก1วัน ตามนัดทุกงวดจะเป็นเวลานี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ พี่เบลคะเดี๋ยวตัวชุดสามตัวแต่งเนี่ยอย่าลืมตัดเล่นสองตัวด้วยนะคะ
อ๋อ ให้ตัดเล่นด้วย
ใช
แล้วแต่ชอบ่ใช่ไหมหรือว่ายังไงคะ ตัดให้ไหม
แต่ว่า ที่เน้นสี่ตัวละกันจะเป็น65 75 85แล้วก็86
65 75 85แล้วก็86นะ ถ้าตัดให้ก็คือ4หาง
ใช่แล้วค่ะ
มี75มาเพิ่มไม่เห็นมีในนี้เลย
อ่ะ75อันนี้แถมไปให้
84ไม่มีเนาะ ถ้าชอบก็ตัดเอานะคะ น้องไม่ได้ตัดให้
ใช่ค่ะ
มี65 75 85 86นี่คือส่วนตัวของน้องสาวน้อยร้อยล้านตัดให้นะคะ ถ้า FC ชอบในนี้ก็ตัดเล่นเลยก็จะ ถ้าตัดเล่นก็จะได้18 15 16ถ้าติด1เนาะ
จะ
14 26 25อะไรก็แล้วแต่ ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าชอบในนี้ก็ตัดเอาเลย
เน้นมาให้
โอเคค่ะตอนนี้ก็ให้น้องสาวน้อยฝากถึง FC หน่อยค่ะ มีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ขอให้งวดนี้นะคะถูกหวย เลขหนูเข้าแล้วก็ถูกหวยรวยๆกันทั่วหน้านะคะแล้วก็ฝากสินค้าเป็น เซรั่มหน้าใส หน้าเด็กแล้วก็กันแดดแล้วก็อาหารเสริมอื่นๆนะคะสอบถามได้เลยนะคะแล้วก็ จะมีกลุ่มด้วยกลุ่ม เป็นกลุ่มเลขของสาวน้อยอย่างเงี้ยค่ะที่เราอาจจะให้เลขก่อนแล้วก็ อย่างงวดที่แล้วจะเป็น ให้เลขชุดล่างที่มันมี32เหมือนกัน ก็คนที่เล่นชุดนั้นก็จะถูกแต่อันเนี้ยจะไม่ได้มาลงช่องพี่เบลเพราะว่าเลขมันอาจจะ
อืม
เยอะอะไรเงี้ยลงหลาย ชุดอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติแล้วให้ทางช่องก็จะมี3ชุดเนาะมีชุด
ใช่ก็
ชุดเลขมีที่มาชุด3ตัวแตกแล้วก็ชุดซองครุฑแดงเนาะที่เราจะลงช่องเป็นประจำเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ถ้าก็จะมีแบบได้มาด่วนพิเศษหรือว่ามีที่มาอื่นๆอาจจะลงกลุ่มให้เฉพาะทางกลุ่ม
ใช่ ก็งวดที่แล้วมันจะมี32อยู่ตัวล่าง
อืม
ก็ถ้าใครเล่นชุดนั้นก็ถูกกันไป
ค่ะ โอเค
ค่ะ
add ไลน์ไปที่
ไลน์เดิมเลยค่ะ @168WRBBK มีแอดด้วยค่ะ
อันนี้คือ ID Line นะคะอย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะ @168WRBBK นะคะทักแชทแอดไลน์สอบถามน้องได้โดยตรงเลยนะคะเบอร์โทรน้องไม่สะดวกนะคะเพราะว่ารับสายไม่ไหวนะคะเอาเป็น ID Line นะคะ
ค่ะ
<laughs> จ้าขอบคุณน้องมากมากนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่เบลมากค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ